อีกครั้งครับถึงแมตช์ประทับใจแมตช์นี้ครับ
ครับ ไฮไลท์ทั้งเกมครับคุณผู้ชมครับรอบชิงโกปาเดลเรย์ครับครั้งที่หนึ่งร้อยสิบครับ เรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนานะครับแล้วราชันชุดขาวได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนาทีที่สิบเอ็ดครับจากดิมาเรียครับ บอล ยิงแล้วปัดเข้าไปครับคุณโต้ เริ่มจากอิสโก้นะครับ เบลแล้วให้เบนเซม่าครับเบิ้ลมา บอลมาพีคถูกจังหวะจริงๆนะครับอังเคลดิมาเรีย บาร์เซโลนาเกือบโดนลูกที่สองแต่ไม่โดนแล้วตีเสมอได้ครับนาทีหกสิบแปดครับจากมาร์คบาค่าครับ ตอนเสมอเนี่ย เริ่มจะ เกมเริ่มจะมาทางบาร์ซ่าแล้วนะครับ มาได้สวนกลับขึ้นมาแล้วโมดริชได้ยิงครับแต่บอลไปชนเสาครับ จนถึงนาทีแปดสิบห้าครับโคเอนเทาแก้จากจังหวะเกมรับเป็นเกมรุกครับ แกเรตเบลวิ่งโอ้โห คือ speed เก้าครับ จนสุดท้ายจิ้มลอดขาเข้าไปครับ
นี่ครับบาร์ซ่าวิ่งมาโดนเบียดแล้วก็วิ่งเยอะจนกล้ามเนื้อเกร็งเลยนะครับกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ
โอ้โหดูหน้าโรนัลโดคือมันมันฟุตบอลมันกลับกันจริงๆนะครับ
ครับ
นึกถึงตอนแรกที่แกเรตเบลมาแล้วเป็นตัวตลกโดนวิพากษ์วิจารณ์ตาต้าโดนชมพอจะจบซีซั่นกลายเป็นเบลพระเอกนะครับฟุตบอลเป็นแบบนี้จริงๆ
ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับดูช็อตนี้ท่านผู้ชมช็อตสำคัญเลยครับ
คือถ้าเข้าเนี่ยสองเท่าเลยฮะดูครับไหลแล้วยิงครับโอ้โหชนเสา โชคร้ายจริงครับบาร์เซโลนา เทพีแห่งโชควันนี้ดันไม่เลือกทางฝั่ง